โอเคนะวันนี้ วันอะไรนะ วันอาทิตย์ที่ เดือน มันเดือนเดียวกันไม่เดือน6เดือนมิถุนายน ปีอะไรนะ มันเป็นปีที่ ยอมรัศมีเกิดยัง เกิดหรือยัง ต้องตอบว่าเกิดมาตั้งนานแล้ว วันนี้เราจะเริ่มการหก ละ หกละนะ การหกก็มาจากการสองกับการ สามนะ สองกับสาม เรียกว่าสองบวกสามใช่ไหม เป็นหกสองคูณสามเป็นหกก็ได้นะ ใช่ไหม แต่ภาษาเราเรียกว่าผสม เราจึงเรียก การสองผสมการสามว่าการหก ถามว่าการสองเรียนมาอย่าง การสามเรียนไปอย่าง อะไรอะไรก็เรียนแล้วแล้วมาเรียนอีกทำไม โยมรัตมีกลับบ้านเนี่ยโยมมา โยมรัตมีบอกกลับบ้านโยมมานี่ โยมรัตมีนี่มีมุกเหมือนกันนะ มีมุกเหมือนกันนะ เนี่ยตามไปไหน มาถามโยมมานี่ก่อนนะ ดูนะสันนิษฐานแต่ก่อนหนังสือก่อนหนังสือหน้า347ถึง348เอกสารหน้า1คู่จักขากับโสตาในคู่แรกเลยนะ สันนิษฐานจักขา เคยเกิด เคยเกิดหมดไหม หมดเลยนะจำได้ไหมตอนเราเรียนการสองปุคคละ มีคำย่อๆสั้นๆเกี่ยวกับการสองปุคคละว่า ไม่เคยไม่มีมีแต่เคย โยมมาเรียกว่าไงนะ ตัวล้อ นะ แล้วเมื่อวานกลับบ้านได้กินข้าวของขวัญวันเกิดไหม ทำไมไม่ต้องเลี้ยงก่อน ถ้าเลี้ยงก่อนมันเกิดเรื่องมาตายนะ มันตายแล้วเกิดแต่ตายก่อนเกิดไม่ใช่หรอ แล้วฉลาดเลี้ยงนะ จักขาเคยเกิดการสองปุคคละก็เลยมาหมดเลยเห็นไหมกามสองขารูปสองขาอาสันสองขาอารูปสองขา ถ้ามาหมดอย่างนี้ก็ จัดเต็มนะ สังสยะในจัดเต็มเลยนะ สังสยะตอนแรกต้องการองค์ธรรมที่อะไรจะไม่เกิด โส ตาจะไม่เกิด มันก็คือการสาม ปุคละใช่ไหมปัจจนิกใช่ไหม นั่นเลยตามนั้น เหมือนตอนที่โสตาเป็นสันนิษฐาน ในการสามปัจจนิก นะที่ปฏิภพ ยังไงอย่างนั้นเนี่ย ยังไงอย่างนั้นเนี่ยนะ โน่นโยมมาลองเดินไปนู่นที่ผู้สุดท้าย เนี่ยมันจะออกมาแบบนั้นเลยนะดูองค์ธรรมดิ การสองขารูป การสองขารูปสองขาอารูปสองขา แล้วก็อารูปทำไมมาอีกอ่ะ ก็ต้องสองขาที่ถ้ามาอย่างนั้นนะ ที่ไม่ใช่ปัจฉิใช่ไหม ใช่ไหม ที่ไม่ใช่ปัจฉิตรงนั้นก็ต้องสองขาไม่ใช่ ต้องสองขาถูกต้องนะมันจะเหมือนกันในองค์ธรรม เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าผู้นี้เนี่ยสันนิษฐานองค์ธรรมมาหมดเนี่ยมาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ โยมวัน โยมมะลิโยมวันเขายังไม่เคยโยมสุขใช่ไหม โยมมะลิก็เคยอย่าง ไม่ฝึกงาน
ต้องถามเลย
ไปอย่างเที่ยวมันไปอย่างรู้ดีๆเลย
ไปแล้วครับ
ไปแล้ว โยมขยับไปขยับมาแล้วหัวไปชนก็ ว่าถามอะไร
คืออย่างในหนังสือนะครับ พระอาจารย์ถ้าอย่างในการสามอะครับ นิโรธาวาระ อย่างเช่นจักขายตนะคานายตนะเนี่ย จักขายตนะมูละคานายตนะมู ก็มาในแนวนี้เลยครับ แต่เขาไม่มีที่เรียกว่าตรง
ตรงขาเกิดนะ
ใช่ เพราะว่าเขาตีเป็นสองขาเลย
ก็ไม่เป็นไรไม่เรียกก็ได้
ไม่เรียกกันนะ เพราะสี่
แต่ถ้ามันเดี่ยวๆเนี่ยต้องเรียก
ก็อย่างหน้า
แต่ว่า มันไม่ได้มาเดี่ยวโดยตรงมันเดี่ยวที่เรียกด้วย แต่องค์ธรรมเราแยก
อย่างหน้า394เนี่ยสี่เนี่ย นิโรธวาระ ก็ไม่เรียก
สรุปก็คือ ตามหนังสือ นะตาม ไปต่อสติโป กดยัง กดหรือยัง
ครับ ครับ
กดแล้วกดอีกป่ะ สติโปหนังสือหน้า ทำไมหนังสือเป็นหน้าเดิมไหม
พี่ พี่บอกกดให้ผมนะพี่
หน้าเดิมไหม
ผมจะถามด้วย
หน้าเดิมก็ต้อง347 342หรือเปล่า
อ๋อได้ได้
หนังสือ เอกสารหน้า2ใช่ไหม สันนิสังโส ตาจะเกิด โสตาจะเกิดนี่ โสตาจะเกิดนะ โสตาจะเกิดเนี่ยอสัมมาได้ อสัมอรูปนี่มาไหม มาไหม ไม่มาเราเขียนกามรูปพอ ใช่ไหมกามรูปพอ นะ เอกสารเขียนว่าไง อะไร โสตาจะเกิดก็ต้องเป็นกามรูป ใช่ไหม กามรูป เพียงแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวให้ดูรายละเอียด สังขยาตอนแรกต้องการองค์ธรรมที่แปด จักขาไม่เคยเกิดมีไหม ไม่มี จักขา เคยเกิดไม่มีก็อามันตา จำได้ไหม ตอนที่หนึ่งไม่มีคำตอบเมื่อตอนที่หนึ่งไม่มีคำตอบก็ตกเป็นคำตอบของตอนที่อย่างต้นเดียวตอบคำเดียวแต่คำเดียวว่าอามันตาใช่ องค์ธรรมของอามันตาก็คือองค์ธรรมเดียวกันกับสันนิฐานาบทอย่างในอย่างนั้น สรุปได้อะไรได้ไปกามรูปนะไม่ต้องเขียนว่าไปกามรูป ใช่ไหม ไปกามรูป เขียนสอนขวามือแต่ชี้ไปทางซ้าย ไปกามเท่าไหร่ไปกามเท่าไหร่ สี่ ไปรูป ไปรูป โอ้เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มออกอาการ ใช่ไหม ที่ผ่านมานี่เก็บอาการนะตอนนี้ออกอาการ ใครไปรูปได้บ้างกามไปรูปได้รูปไปรูปได้อารูปไปรูปได้ไหม จบ ต้องเขียนด้วย ใช่ไหมต้องเขียนได้งั้นแหละเขียนมาเขียนแล้วเขียนเลย โยมมาเล่นสั่งให้เขียนใช่ไหม ใช่ไหมโยมมาเล่น เขียนนะ363เอกสารหน้า3สันนิษฐานจากกรรมไม่เคยเกิด อะไรนะอดีตปัจจุบัน ลบ ลบ
ครับ
เอกสารมีด้วยเหรอ
โอเค
ลบ ย้ายกระดาษมันขาดไปแล้วกันลบ จักขาไม่เคยเกิดเราต้องเขียนว่าไงตรงนั้น เขียนว่าไม่มีเขียนว่าไม่มีลงวัน นั่นแหละเขียนว่าไม่มี จบเลย ถ้าสันนิษฐานไม่มีแล้วสังขยาจะมีหรือไม่ ไม่มีทำไมไม่มี ตอบว่าเพราะสันนิษฐานไม่มี ใช่ไหม ก็จบเลยที่อ่านพร้อมกันยัสสะจักขายตนะโน
อายตนังรูปาชิตาตัสสะโสตายตนังรูปาชิสติติ
จักขายตนะไม่เคยเกิดแก่บุคคลใด
จักขายตนะไม่เคยเกิดแก่บุคคลใด
โส
โสตายตนะก็จะไม่เกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม
แก่บุคคลนั้นใช่ไหม วิ
วิสัชนา
นัตติ
นาติไม่มี
ไม่มี องค์ธรรมของสันนิษฐานบท
ธรรมของสันนิษฐานบทไม่มีแล้ว
เมื่อองค์ธรรมของสันนิษฐานบท
ธรรมของสันนิษฐานบทไม่มีแล้ว
และ องค์ธรรมของสังขยาบทก็ไม่มีเหมือนกัน
องค์ธรรมของสังขยาบทก็ไม่มีเหมือนกัน
เมื่อกี้องค์ธรรมว่าไงนะ ต้องว่าให้มันเต็มรูปแบบแล้วนะ ใช่ไหม องค์ธรรมของสันนิฐานบทไม่มีต้องอย่างนี้ก่อน
มันมีแล้ว
เมื่อองค์ธรรมของสันนิฐานบทไม่มีแล้วองค์ธรรมของสัตยบทก็ไม่มีเหมือนกัน เอกสาร ครบไหม
ไม่ครบ
ต้องเขียนนะต้องเขียน อย่าไปนึกเองว่าไม่มีแล้วจะเขียนทำไม ไม่มีแล้วแต่คนมาตอบ เดี๋ยวเวลาสอบอาตมาจะบอกว่า ตอบผิดแล้วแหละถูกแล้ว นะโยมพี่ชัย เมื่อวานได้ยินนามสกุลเขานามสกุลเขาไม่ธรรมดานะ ต้องได้กลับนามสกุลอะไรนะ นะ นี่นามสกุลอะไรสักอย่างนี้ นามสกุลนี้คุ้นๆนะ
พุ่มกระจ่าง
นามสกุล อะไร มันมีพุ่มกระจ่างเนี่ยนะอันนี้พุ่มกระจ่างใช่ไหม
พุ่มกระจ่าง
แสดงว่าพุ่มที่ว่าเนี่ยไม่มีใบไม้มันกระจ่างดี ไปต่อสติปกหนังสือหน้า363ถึง364เอกสารหน้า10สันนิตามโส ตาจะไม่เกิดก็ต้องเป็นปัจฉิ ปัจฉิมาพร้อมเลข3คือตาสองขารูปสองขาอารูปสองขา แล้วก็กมดของโสตาด้วย กมดของโสตาคือ อารูปความจริงได้อะไรด้วย ได้อสันด้วยแต่อสันเราไม่เอาเพราะอสันเนี่ยไว้ใจไม่ได้ ใช่ไหมพอตายจากอสันแล้วไปไหน ถ้าไปกาแล้วก็จะมีโสตาไงใช่ไหมเราก็เลยไม่เอานะ สังขยาตอนแรกต้องการองค์ธรรมที่แต่จากขาเคยเกิด เคยหมดเลยใช่ไหมเคยหมดเลยก็ต้องตอบว่าสุปฏิตาเคยเกิดนั่นก็เหมือนกันองค์ธรรม ลงมันเขียนเป็นบรรทัดเดียวกัน นี่ เนี่ยแต่ เขาวางยาวไม่เห็นนะ โยมมันเขาโกรธไม่เป็นนะ โยมมาลิ โยมมันเขาโกรธไม่เป็นนะ โยมมาลิเราเอามือไป ตบไหล่เขาแรง จะมีแรงตบหรือเปล่านะ สองขาถูกต้องนะก็ได้หมดเลยนะได้ปัจฉิมทั้งสามภูมิ แล้วก็ได้ อารูปที่ไม่ใช่ปัจฉิม ใช่ไหม อารูปที่ไม่ใช่ปัจฉิม มันแปลว่าอะไร มันแปลว่าที่จะไปอารูป ใช่ไหม ที่จะไปอารูป เข้าใจไหมโยมวันต้องมาเขียนตรงนี้ด้วยไปอารูป ข้างล่าง ไปอารูปเท่าไหร่ สาม อย่างนี้ก็ได้กามรูปอารูปใช่ไหม กามรูปอารูป เนาะตามนี้เนาะ ก็คือเยอะเนี่ย ถ้าพูดถึงวิสัชนาก็คือเย
ที่ชื่อว่ากาสี
เข้าใจไหม
มา
เข้าใจไหม
ต้องได้อายุ
เห็นมองลักษณะ มองเหมือนกับว่า
สังฆทานก่อนเพื่อ
ไม่ค่อยเข้าใจนะตกลงเข้าใจไหม เข้าใจไหม เอาเป็นว่าใครไม่เข้าใจไม่ต้องยกมือ อ้าวไม่มีใครยกมือเลย ใครไม่เข้าใจไม่ต้องยกมือไม่มีใครยกมือแล้วไม่เข้าใจ นะ วันนี้มาทำเนียนๆ ทำเนียนๆแต่ว่า ใช่ไหม ทำเนียนๆแต่เมื่อวาน ที่เมื่อวานโยมอารยาไม่มา โยมอารยาเมื่อวานไม่มา โยมอารยาเมื่อวานไม่มา ไม่ได้บอกโยมอารยาไม่ได้มาเมื่อวาน แล้วนี่ไม้แอบใหม่ไม้ใหม่ เป็นไม้ดีนะ เนี่ยถ้าที่โรงเรียนสำหรับตีเป็นนักเรียนผมการันตีนะใช่ไหม นี่ดูนะ โสตาจักไม่เกิดปัจฉิมไม่มีปัญหา มาดูเนี่ย ที่ไม่ใช่ปัจฉิม ก็คือต้องเป็นภูมิที่โสตาไปเกิดไม่ได้ เนี่ยโสตาไปเกิดไม่ได้ ถูกไหม แต่สิ่งที่เขาต้องการองค์ธรรมที่เขาอยากได้เนี่ยเขาอยากได้ว่าแล้วใครจะไปเกิดที่อารูป เราจะเขียนว่าสามไป อารูปสามก็คือกามสองขารูปสองขาอารูปสองขา เราเนี่ยตายแล้วไป อารูปได้